สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TG-Betta ห่างหายไปนานมากเลยครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้กลับมาอัปเดตนะครับ ที่ห่างหายไปนานเพราะว่าตอนนี้ผมเริ่มขยายฟาร์ม แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออย่างที่ผมเคยบอกไว้ผมทำคลิปความรู้ด้วย ตอนนี้เริ่มกำลังทยอยลงทุกๆ ช่องทางแล้วครับคุณผู้ชม แล้วก็ฝากติดตามด้วยในส่วนของช่องYouTube นะ ผมมีในส่วนของที่เป็นช่อง TG-Betta GT ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะติดตามแล้ว ตอนนี้เริ่มกำลังทยอยความรู้แล้วครับ เพราะว่า <coughs> ช่วงที่เงียบหายไปนี่คือหนึ่งผมเปิดในส่วนของที่กำลังจะทำเปิดศูนย์ Knowledge Betta Center คุณผู้ชมครับ สิ้นปีนี้จะได้เปิดเต็มระบบเลย และช่วงที่กำลังจะเปิดนี้ทำคลิปด้วยทำคลิปแบบไหนพี่บัง เดี๋ยวจะเริ่มทยอยลงช่องนี้ด้วยช่อง TG-Betta Genetic ด้วยที่เป็นช่อง YouTube เหมือนกัน แล้วก็ฝากช่องในส่วนของบ้านดำด้วย TT คุณผู้ชมครับ ก็เริ่มทยอยอัปเดตไปพร้อมๆกันทั้งระบบเลย แล้วก็กลับมาที่ช่อง TG-Betta ไม่ใช่ TG-Betta TG-Betta คุณผู้ชมครับ มาช่องนี้เหมือนเดิม ถ้าได้เห็นผมในช่องนี้นั่นแสดงว่าคุณเห็นนะครับคุณผู้ชมครับ เห็นในส่วนของโปรโมชั่นที่พาราเบาๆ วันนี้ก็เหมือนเดิมในส่วนของที่เป็นปลาน้องเพศผู้ 100 ทุก number น้องเพศเมีย 150 มีทั้งปลาเต็มไซส์ 1.4 1.5 ในส่วนของที่เป็นสมบูรณ์เพศพร้อม breed พร้อมทำแล้วก็อีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่เป็นปลาเด็กดาวรุ่งเวอร์ชั่นใหม่ๆ วันนี้ มีหลากหลายเหลือเกินมาแบ่งปันให้ผู้ชมได้เลือกสรรครับ วันนี้ไปดูว่าคุณผู้ชมจะชอบแบบไหนบ้าง เหมือนเดิมครับ น้องตัวผู้ 100 บาท แบ่งปันเพื่อไปศึกษาและพัฒนาสายพันธุ์น้องเพศเมีย 150 บาท ค่าส่งเหมือนเดิมเหมาเหมา 80 บาท ไปดูกันว่าวันนี้คุณผู้ชมครับจะชอบหรือเปล่า จะโดนใจคุณผู้ชมมากน้อยแค่ไหน เป็นปลาเต็มฟอร์มหรือเป็นปลาดาวรุ่ง ไปดูกันว่าวันนี้คุณผู้ชมจะถูกใจและจะ F ไปมากแค่ไหน ไปดูกันครับ ไป มาเริ่มต้นที่ number 1คุณผู้ชมครับ EP นี้ก็คือเป็นน้องเพศผู้ 100 ทุก number นะคุณผู้ชม แล้วก็น้องเพศเมีย150 มาเริ่มต้นที่ตัวนี้ก่อน multicolor metallic ไซส์ 1.4 โอ้โหสวีททั้งตัวครับตัวนี้สวยมากครับ อ่ะ มาดูต่อ number 2ไปเลยๆครับไอ้เมนตัวนี้ multicolor metallic เช่นเดียวกันครับข้อเดียวกันครับตัวนี้ <coughs> เป็นกลุ่มเกล็ดเคลือบเงา ตัวนี้เป็นส้มอมเหลืองนะคุณผู้ชม แล้วก็ตัด pattern สวยๆแบบนี้ครับปลาพร้อม breed เลยครับ ไซส์ 1.4 number 2ผู้ชมครับหมดต่อที่ number 3บ้างแอดมินครับ ตัวนี้ก็คือเป็นสไตล์สวีทเช่นเดียวกันครับ multicolor metallic ครับคุณผู้ชม ตัวนี้สีสันสวยมากครับโอ้โหสีเป็นสวีทเลยครับ มาดูต่อ number 4บ้างครับ <coughs> multicolor metallic ตัวนี้ breed กับอวตารคุณผู้ชมครับ ตัวนี้ก็คือจะมีกลิ่นอายความเป็นมอมแมม แล้วก็มีกลิ่นอายความเป็นคอปแล้วก็มีลายตุ๊กแกเข้ามาเดินด้วย ไซส์ 1.4 ตัวนี้สวยมาก ใครอยากหาพ่อพันธุ์ดีๆ ตัวนี้ตอบโจทย์ครับ มาดูต่อ number 5ครับ ตัวนี้น้องไซส์จุด3คุณผู้ชมครับตะเข็บหล่อๆคมๆแบบนี้ปลาหนุ่มดาวรุ่งนะคุณผู้ชม สีเป็น rainbow เลยครับ กลุ่มเคลือบเงาทั้งตัวเลยครับ number 5คุณผู้ชมครับ มาดูต่อที่ number 6เป็นสไตล์ sweet บ้าง multicolor ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้สีเป็นส้มอมเหลืองนะ ฉ่ำๆเป็นสไตล์ sweet แบบนี้ครับไซส์ 1.4 ผู้ชมครับตัวนี้ number 6มาดูต่อที่ number 7บ้างนี่โอ้โหหวานๆเลยครับสีเต็ม full box เรียบร้อยแล้วครับ ไซส์ 1.3 ปลาย 1.4 ต้นๆตะเกียบหล่อๆคมๆเลยครับตะเกียบดักเดียวหล่อมากตัวนี้ ใครหาพ่อปลาดีๆตัวนี้ตอบโจทย์ครับ มาดูต่อที่ number 8บ้างครับผู้ชมตัวนี้เป็น multicolor metallic bead กับอวตารผู้ชมครับลายตุ๊กแกผู้ชมดูครับ โอ้โห pattern หางนี่หล่อมากครับ number 8 100 บาท number 9ตัวนี้ใครอยากได้หางอลังการงานสร้างหาง10ล้อครับผู้ชมครับตัวนี้ <coughs> สไตล์หางใหญ่ๆไซส์ 1.4 ครับ multicolor metallic เช่นเดียวกันครับลูกชายโชว์ของหน่อยลูก โชว์ของให้ผู้ชมดูหน่อย ปึ๊บตัวนี้หางใหญ่มากแต่ตะเกียบของข้างขวาของน้องแตกสารนะแตกเยอะไปนิดนึงผู้ชมครับ แต่หางอลังการงานเหลือเกินครับแอดมินขับเลยครับตัวนี้เอาหางใหญ่นะแอดมินนะแหมมาดูต่อที่ number 10บ้าง Yellow Galaxy เหลืองฉ่ำๆใครอยากได้ตัวนี้ครับไซส์ 1.4 ผู้ชมครับ โอ้โหบันเทิงเริงใจดีจริงๆครับตัวนี้ไซส์ 1.4 ใครอยากจะชอบตัวนี้นะสายเหลืองฉ่ำๆครับ มาดูต่อที่ number 11บ้างผู้ชมครับตัวนี้ <coughs> multicolor metallic bead กับอวตารผู้ชมโหแบ่งบาร์สวยมากครับตัวนี้ ใครชอบสายหัวแบบเป็น dragon นะครับกลุ่มเป็นใสใส่แมสแล้วก็หางเป็น star tail แบบนี้ครับ number 11ไซส์ 1.4 ผู้ชมครับ100 บาท มาดูต่อที่ number 12ผู้ชมครับ <coughs> multicolor metallic bead กับอวตารตัวนี้เป็นลายตุ๊กแกเลยครับ โอ้โหไซส์ 1.4 จะเดินทางเข้า 1.5 ครับตรงนี้มอมแมมทั้งตัวเลยครับ ตูครับตัวนี้โหสวยมากใครชอบสายมอมแมมมอมแมมลายตุ๊กแกตัวนี้ตอบโจทย์ครับ100 บาทครับมาดูต่อที่ number 12 multicolor metallic
13
number 13 ครับ ตัวนี้ base เป็น orange นะครับคุณผู้ชมหาง C shape ขึ้นมาคาบกระโดงแบบนี้เลยครับ ไปต่อ 14คุณผู้ชมครับใครชอบสายมอมแมมบัมสายพายดำขึ้นทั้งตัวครับ multicolor metallic copper bead กับอวตารพายดำตัวนี้สวยมากคุณผู้ชมครับ มอมแมมทั้งตัวเลยนะคุณผู้ชมตัวนี้ <coughs> ไซส์ประมาณ 1.3 ปลาย 1.4 ต้นนะครับโหตัวนี้สวยมากจริงๆครับตัวนี้เชียร์เลยอีกหนึ่งตัว มาดูต่อที่ number 15 บ้าง multicolor metallic copper bead กับอวตารตัวนี้สวยมากครับ กระโดมเป็นสีทองเลยคุณผู้ชมครับ อ่ะมาดูต่อที่ number 16 บ้างแอดมินครับตัวนี้ข้อเดียวกันนะตัวนี้ base เป็น orange ครับ multicolor metallic copper bead กับอวตารนะคุณผู้ชม100 บาทตะเกียบเดี่ยวตะเกียบหล่อๆเลยครับมาดูที่ number 17 บ้าง ตัวนี้ใครอยากได้เหลืองฉ่ำๆใบๆเลยครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ เป็นสไตล์ในส่วนของที่เป็น metallic copper นะโหเหลืองฉ่ำๆตัด pattern ด้วยหางสีแดงครับ ไซส์ 1.4 ครับมาดูต่อที่ number 18 บ้างครับแอดมินครับ ตัวนี้เป็น metallic copper bead กับอวตารโอ้โหตัวนี้ก็สวยนะตะเกียบเดี่ยวด้วยคุณผู้ชมครับ <coughs> ดู pattern ตัวนี้หางอลังการงานสร้างแล้วก็เติมพายดำทั้งตัวเลยครับ โหตัวนี้หล่อมาก แล้วก็ในส่วนของกลุ่มเกล็ดเคลือบเงาเคลือบทั้งตัวเลยครับตัวนี้มาดูต่อที่ number 19 บ้าง multicolor metallic bead กับ copper ครับคุณผู้ชม โอ้โห สีสดใสสีใบดีจริงครับตัวนี้ ไซส์อยู่ 3 ปลายอยู่ 4 ต้นครับ มาดูต่อที่ number 20 ครับคุณผู้ชมครับ <coughs> ข้อเดียวกันครับ multicolor metallic bead กับ copper ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้มี bloodline ของออตานนะแกม breed ด้วยครับ body ยาวๆ สวยๆ แบบนี้ move ดี active ดีครับ 100 บาทครับ มาดูต่อที่ number 21 ลูกชายอย่าเพิ่งยืนคุยกันลูกมาโชว์ความหล่อให้คุณผู้ชมดูหน่อยสักครู่นะคุณผู้ชม ขออนุญาตปิดน้องแป๊บหนึ่งครับ <coughs> นี่อยากให้น้องตัวนี้ pattern สายแบบ light form สวยๆ เหลืองตัด pattern โทนสีแดงสวยๆ แบบนี้ครับ multicolor สี sweet แบบนี้คุณผู้ชมครับ number 21 100 บาท เติม pattern ด้วยลายไฟบน body นะ อ่ะ มาดูต่อที่ number 22 บ้างแอดมินผมเติมไฟนิดนึงครับ เอาละตัวนี้เป็นสไตล์ pattern base เป็น orange นะครับคุณผู้ชมครับ multicolor metallic ครับ bead กับอวตารคุณผู้ชมตัวนี้หาง C shape นะครับ แล้วก็มีกลิ่นอายความเป็น cop ที่กระโดง number 22 ไซส์ 1.4 ครับ 100 บาทเช่นเดียวกันครับ ไปดูต่อที่มัน 23 ครับคุณผู้ชมครับ มาดูต่อที่ number 23 มาดูปลาเด็กดาวรุ่งปลา 3 เดือนบ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้ อันนี้คือเป็นเวอร์ชันใหม่เพิ่งคัดขึ้นมาแบ่งปันให้คุณผู้ชมเลยครับ body ยาวๆหาง C shape แบบนี้ครับโหสวยมากตัวนี้ไซส์ 1.2 นะคุณผู้ชมดูน้องครับ ใส่แมสใส่หน้ากากมาให้สีเต็มเรียบร้อยเลยครับ 100 บาทคุณผู้ชมครับใครสายขุนสายฟอร์ม อันนี้คอกเดียวกันคุณผู้ชมดู detail ครับโห bloodline เป็น metallic bead กับอวตารนะคุณผู้ชมดูครับนี่ผู้ชมดูของครับโอ้ยตัวนี้คุณผู้ชมดูครับโอ้โห100 บาท มาดูเบอร์25แอดมินตัวนี้ตัวรักของผม <coughs> ผมชอบ ดูคุณผู้ชมดูครับยีนตัวเป็น Yellow Galaxy มาจากคอกอวตารนะคุณผู้ชม หางอลังการงานสร้างมากปลาเด็กไซส์.2ครับโอ้ยให้ดูแค่นี้พอ มาดูต่อที่ number 26 ครับคุณผู้ชมครับ multicolor metallic สีสไตล์ sweet บ้าง ให้ดูแค่นี้ยังไม่ต้องกางก็รู้ว่าหาง C shape เลยครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ น้องหล่อมาก ลูกชายโชว์ของหน่อย ไม่โชว์ไม่เป็นไร ตัวนี้ไซส์ 1.2 นะ เป็นปลาเด็กดาวรุ่งเพิ่งคัดขึ้นมานะคุณผู้ชม น้องอาจจะเปลืองไฟหน่อย 26 ครับ 100 บาท มาดู 27 ครับลายตุ๊กแกพายดำทั้งโตเลยครับ ตัวนี้คุณผู้ชมครับโอ้ยดูครับ body เป็นลายตุ๊กแกเนื้อดำครับตัวนี้ number 27 ตะเกียบเดี่ยวๆไซส์.2 เองครับ ของมาครบหมดแล้วคุณผู้ชมดูครับ แต่เข้าฟอร์มนี่บันเทิงเริงใจเลยครับ มาดู 28 แอดมินครับปลาเด็กหนุ่มดาวรุ่งครับ สไตล์พายดำมอมแมมมอมแมมครับตัวนี้ base เป็น red นะครับ ตัวนี้เนื้อเป็นเนื้อแดงนะคุณผู้ชมนะ bloodline เป็น RGG ครับ breed กับอวตารครับ ใส่โลโก้สีดำด้วยคุณผู้ชม แล้วก็ตะเกียบเดี่ยวด้วยหล่อด้วยครับผู้ชมตัวนี้หางอลังการงานสร้างมากแต่เป็นปลาเด็กนะคุณผู้ชมต้องไปขุนต่อ มือขุนมือฟอร์มครับวันนี้อย่างที่บอกว่าผมเอามาให้ครบรถเอามาให้ครบรถเลยครับทั้งปลาใหญ่แล้วก็เป็นปลาไซส์เด็กครับ มาดูตัวนี้เป็น multicolor metallic ครับคุณผู้ชม bead กับอวตารครับ ตัวนี้สวยนะน้องอาจจะตื่นไฟหน่อยผู้ชมแต่หาง C shape เลยครับ number 29 body ยาวๆแบบนี้ครับ เอารุ่นที่บ้านท่านครับ100 บาท มาดูต่อที่ number 30 ครับ multicolor metallic bead กับอวตาร pied ดำหาง C shape เลยครับตัวนี้ผู้ชมครับ ตะเกียบหล่อมาก ทรงเหมือนปลาป่าเลยนะคุณผู้ชมตัวนี้ number 30 ครับ100 บาท <coughs> มาดูต่อที่ number 21 ลูกชายของพ่อเอา31ครับคุณผู้ชมครับ
31
ยีตัวเป็น Yellow Galaxy ใครชอบสไตล์เหลืองๆนะคุณผู้ชมน้องอาจจะตื่นไฟหน่อยแต่ตัวนี้เหลืองฉ่ำเลยครับ เป็นปลาเด็กนะตัวนี้ปลาน้องอายุ3 เดือนนะครับสีเข้า full block เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับ number 31เหลืองฉ่ำๆน้องอาจจะไม่กลางนะใครชอบตัวนี้ number 31 100 บาท มาดูต่อที่ number 32 บ้างไปกันเร็วๆครับ <coughs> โหตัวนี้ ผมขอมาอธิบายสายพันธุ์ดีกว่าคุณผู้ชมครับให้ดู detail น้องอย่างเดียวพอ หาง C shape อลังการงานสร้างแบบนี้ลายตุ๊กแกเดินแบบนี้ครับ ผมมาแบ่งคุณผู้ชม100 บาทคุณผู้ชมดูอันนี้ปลาเด็กนะ 3.2 เองนะครับสีไปหมดแล้วครับคุณผู้ชม มาดูต่อที่ number 13 13 คอกเดียวกันครับคุณผู้ชมครับตรงนี้multicolor metallic bead กับอวตารครับ ดู pattern ดู detail ครับไป34เลยครับแอดมิน ตัวนี้มาจากคอก metallic bead กับอวตารเช่นเดียวเป็นสไตล์ light form คุณผู้ชมครับคือเป็นเนื้อใสนะแล้วก็แต่ pattern ด้วย copper ครับ และหางเป็น satin แบบนี้ครับใครชอบสไตล์ light form ไซโค copper ครับ pattern แบบนี้พี่จีนชอบนะคุณผู้ชม ก็อีกหนึ่งเสน่ห์ของปลากัดนะครับคุณผู้ชมดูเห็นไหมในการแต่ pattern เป็น steel blue ที่คาดจากกระโดงลงมาถึงชายน้ำเลยครับตรงนี้สวยมาก อ่ะมาดูที่น้องเพศเมียบ้างแอดมินจาก35ถึง44นี่เป็นเพศเมียหมดจากเพศเมียนี่คือ150นะ150ตัวนี้มาอธิบายเยอะ 1.4 ครับ เป็นหนึ่งในแม่พันธุ์ที่ผมฟอร์มไว้เพื่อจะ breed นะมาแบ่งคุณผู้ชมครับ multicolor โหตรงนี้ผู้ชมดูครับ multicolor metallic bead กับอวตารให้ดูแค่นี้พอ150 บาท number 36ครับ ข้อเดียวกันครับ multicolor metallic bead กับอวตารครับผู้ชมครับไซส์ 1.4 ครับ ให้ดูแค่นี้พอแอดมินมาดูที่ number 37คอกเดียวกันครับผู้ชมครับอันนี้คือเป็นปลาคอกเดียวกันหมดเลยครับผู้ชมดู detail ในการจ่ายครับ ตัวนี้ไซส์ 1.3 ปลาย 1.4 ต้นครับ150มาดูที่ number 38คอกเดียวกันครับ multicolor metallic bead กับอวตารคุณผู้ชมจะได้แบบนี้นะครับเวลาที่ breed ออกมาครับก็จะมีลายตุ๊กแกด้วยมี sweet ด้วยมีในส่วนของ yellow base ที่เข้ามาซับด้วยครับ มาดูต่อที่ number 39 บ้างครับคอกเดียวกันหมดเลยครับผู้ชมครับตัวนี้
หาน้องไม่เจอ
<coughs> คุณผู้ชมดู detail ครับนี่แอดมินหาน้องไม่เจอนะครับตัวนี้ base เป็น yellow นะครับคุณผู้ชมตัวนี้ไซส์ 1.3 ปลาย มาดูต่อที่ number 40 ครับ ก็จะเป็น base ที่มันเตะ metallic bead กับอวตารนะคุณผู้ชมดู detail ดู pattern ของน้อยครับตัวนี้ไซส์ 1.3 เต็มเปี้ยเลย จะเดินทางเข้า 1.4 มาดูต่อที่ number 41 ครับแอดมิน นี่ detail pattern แบบนี้ครับ จะได้มีความหลากหลายออกมา ตัวนี้เป็น sweet มีเป็น pink ด้วยครับ ใจหลากหลายมากครับคอกนี้ครับผู้ชมครับคุณผู้ชมจะไปทางซ้ายทางขวาได้หมดจะเข้าอวตารได้เข้า sweet ได้ครับ มาดูต่อที่ number 42 บ้าง ตัวนี้เป็นลายตุ๊กแกเลยแอดมิน พี่แอดมินคุณผู้ชมครับตัวนี้ multicolor metallic bead กับอวตาร pied ดำเดินมอมแมมทั้งตัวครับตัวนี้ 150 บาท number 43 ก็เช่นเดียวกัน pattern จะคล้ายๆกันคุณผู้ชม ดูครับ อันนี้ยกคอกมาแบ่งให้คุณผู้ชมเลยครับ มาดูต่อที่ 44 ตัวสุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นกลิ่นอายความเป็นลายตุ๊กแก มีความเป็นมอมแมม มีความเป็น metallic มีความเป็น copper ไซส์ 1.3 ปลาย 1.4 ต้น โอเค EP นี้เอามาให้พอหายคิดถึงครับคุณผู้ชมครับ <coughs> ท่านใดชอบเบอร์ไหนสนใจแบบไหนก็สามารถติดต่อ contact ได้ในส่วนที่คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้ในช่องทางการติดต่อนะคุณผู้ชมนะ แล้วก็งั้น EP นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับ เอามาให้หายคิดถึงกันนะคุณผู้ชมนะหายไปนานกลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ